ณห้องน้ำ VIP เมื่อเคที่เข้ามาในห้องน้ำดวงตาหล่อนถึงกลับลุกวาวเพราะภาพเบื้องหน้าคือชายหนุ่มกำลังยืนช่วยตัวเองอยู่ที่โถปัสสาวะชายแผ่นหลังแกร่งของเขาสั่นสะท้านขณะที่ใบหน้าหล่อเหลาแหงนหงายขึ้นดวงตาหลับพริ้มราวกับว่ากำลังจินตนาการถึงสิ่งที่ทำให้เขามีความสุขสุดยอด หญิงสาวยิ้มที่มุมปากค่อยๆเดินเข้าไปใกล้แผ่นหลังของเขาจากนั้นก็กอดหมอหนุ่มจากด้านหลังของเขาขณะที่มือข้างหนึ่งทาบทับลงมือใหญ่ที่กำหมอน้อยเอาไว้ ส่วนอีกมือก็กอดเอวเขาเอาไว้ให้เคที่ช่วยไหมคะเสียงของหญิงสาวดังแว่วหวานขึ้นที่ข้างหูของชายหนุ่ม หมอก้องที่กำลังจินตนาการถึงขาขาวๆสะโพกกลมๆของสาวงามนางหนึ่งที่ดูจะโดดเด่นกว่าคนอื่นๆจนเขาจำได้ติดตาจึงเผลอตอบออกไปว่าดีมากครับหมอหนุ่มตอบด้วยเสียงสั่นพร่าเขารู้สึกว่าจินตนาการของเขาช่างเหมือนจริงยิ่งนักได้กลิ่นหอมอ่อนๆจากเรือนกายสาว ใหญ่น่ากินจังค่ะหญิงสาวกระซิบความคิดของตนออกไป ลมหายใจร้อนๆของหญิงสาวเบารดที่ใบหูชายหนุ่มพร้อมกับลิ้นนิ่มอุ่นชื้นเลียๆเข้าที่ใบหูสีแดงจัดทำเอาเขาขนลุกเกลียวขึ้นทั่วทั้งตัวเช่นนี้ไม่ใช่ฝันแล้วเฮ้ยหมอก้องร้องออกมาด้วยความตกใจสะดุ้งสุดตัวรีบผละออกจากโถปัสสาวะ แล้วเมื่อเขามองเห็นคนตรงหน้าเต็มตาถึงกับต้องขยี้ตาอีกครั้งเพราะเธอคือคนที่เขากำลังจินตนาการถึงคะคุณมาทำอะไรที่นี่หมอก้องถามเสียงพร่าสั่นความตกใจเคที่จะมาคุยธุระกับคุณหมอนิดหน่อยค่ะแต่บังเอิญเห็นคุยหมอต้องการความช่วยเหลือเธอจงใจหยุดพูดแล้วใช้สายตามองไปยังเข็มของหมอ หมอก้องเห็นสายตาของหญิงสาวเช่นนั้นจึงสำนึกได้ว่าตนเองกำลังเปลือยส่วนล่างต่อหน้าเธออยู่จึงรีบหันหลังให้เธอแต่ไม่อาจก้มดึงกางเกงขึ้นมาสวมได้หมอคะให้เคที่ช่วยเธอนะคะร่างสวยของเคที่ไม่รอช้าเธอเดินไปตรงหน้าหมอหนุ่มเขาขยับถอยหลังแล้วรีบร้องออกมาว่า คุณเคที่แบบนี้ไม่ดีนะครับหมอก้องได้ยินหญิงสาวเอ่ยชื่อตนเองเขาจึงเรียกชื่อเธอออกมาเพื่อย้ำให้หญิงสาวมีสติรู้ตัวว่าตนกำลังทำอะไรอยู่เคที่แค่อยากช่วยคุณหมอคะปล่อยไว้แบบนี้คงเจ็บปวดน่าดูเลยให้เคที่ช่วยปลดปล่อยนะคะร่างสวยเดินรุกก้าวเข้าไปใกล้หมอหนุ่มทีละก้าวเขาก็ก้าวถอยหลังเพื่อให้ห่างจากหล่อนเช่นกัน โดยหารู้ไม่ว่าตนเองกำลังถูกต้อนให้เข้าไปในห้องส้วมเสียแล้วมาไม่เป็นไรครับผมช่วยตัวเองได้หัวใจของเขาเต้นแรงยิ่งขึ้นเมื่อถูกต้นจนมุมร่างสูงก็ทรุดนั่งที่โถส้วมที่ถูกปิดฝาไว้กลายเป็นเก้าอี้ชั้นดีในห้องแคบๆให้เคที่ช่วยคุณหมอน่าจะดีกว่านะคะ สาวงามเคลื่อนกายอย่างเย้ายวนรอยยิ้มของเธอช่างซุกซนร่างสวยค่อยๆลดตัวลงนั่งช้อนตามองเขาใช้สายตาปรือฉ่ำหวานสุดเซ็กซี่นั้นตรึงเขาไว้จากนั้นก็ช่วยหมอหนุ่มทั้งนี้ใน YouTube จะตัดฉากรักระหว่างผู้ใหญ่ออกทั้งหมดหากผู้ฟังสนใจอ่านเรื่องเต็มสามารถตามไปอ่านได้ที่มารีด มารีด มารีดตามลิงก์ข้างล่างที่ให้ไว้หลังจากที่เคที่ช่วยหมอน้อยให้อ่อนลงแล้วเธอก็นั่งบนตักหมอแล้วยั่วยวนเขาคุณเคที่ครับจะทำอะไรนะครับหมอก้องถามเสียงพร่าแหบเคที่แค่อยากจะขอความช่วยเหลือจากคุณหมอหน่อยค่ะสาวสวยค่อยๆแกะกระดุมเสื้อเชิ้ตของเขาออก ฝ่ามือใหญ่ทาบทับลงที่มือคล้ายจะห้ามแต่กลับปล่อยให้เธอแกะจนหมดทุกเม็ดเพราะไม่อาจต้านทานความเย้ายวนของเธอได้จะช่วยอะไรครับเขารู้สึกใจเต้นระรัวราวกับจะระเบิดออกมามือเรียวสวยแกะกระดุมเสื้อเขาออกแล้วฝ่ามือนิ่มก็เข้าลูบไล้แผงอกของเขาอย่างชำนาญ การประกวดครั้งนี้สำคัญกับเคที่มากฉันไม่อยากตกรอบเพราะศัลยกรรมเกือบทั้งตัวคุณหมอทำเป็นไม่รู้ไม่เห็นในเรื่องนี้ได้ไหมคะเคที่พยายามควบคุมเสียงของตนไม่ให้สั่นเพราะอารมณ์ที่พวยพุ่งพุ่งขึ้นคุณเคที่จะให้ผมทุจริตการประกวดหรือครับเสียงของหมอก้องขาดห่วง เหงื่อซึมออกมาตามไรผมเลือดในกายเขามันเดือดจนพลุ่งพล่านปานจะระเบิดอย่างหนักหน่วงค่ะหากคุณหมอยอมให้เคที่ผ่านเข้ารอบเคที่จะให้หมอดื่มนมดีไหมคะหือหมอก้องขนลุกเกลียวขึ้นทั้งตัวเพราะลมหายใจอุ่นๆของหล่อนเป่ารดใบหูจนชีพจรเต้นรัวลมหายใจเขากระชั้นขึ้นมือสองข้างของเขาก็โอบรัดร่างสวยก่อนที่ริมฝีปากร้อนฉ่าจะโฉบลงที่ ทั้งนี้ใน YouTube จะตัดฉากรักระหว่างผู้ใหญ่ออกทั้งหมดหากผู้ฟังสนใจอ่านเรื่องเต็มสามารถตามไปอ่านได้ที่มารีดมารีดมารีดตามลิงก์ข้างล่างที่ให้ไว้เสียงร้องของทั้งคู่ดังลั่นจนออดี้ที่ยืนเฝ้าอยู่หน้าประตูถึงกับหน้าแดงก่ำฉันบอกให้ทำเงียบๆดูสิร้องสลั่นตายตายตาย พี่เลี้ยงเอามือทาบอกเดินไปเดินมาอย่างกระวนกระวายกลัวว่าคนอื่นจะได้ยินแล้วแห่กันมาดูนี่แม่ออดี้มายืนทำอะไรที่หน้าห้องน้ำ VI ดีดี้สาวเท้าเข้ามาใกล้พี่เลี้ยงนางงามแล้วมองสำรวจอย่างจับพิรุธ คือออดี้รีบกระโดดเข้าไปขวางประตูห้องน้ำไว้ดีที่เสียงน่าอายของคนทั้งคู่ไม่ดังขึ้นแล้วไม่งั้นความแตกแน่ๆพี่ดีดี้มาทำอะไรคะออดี้รีบถามกลับเพื่อถ่วงเวลาฉันได้ยินเสียงแปลกๆก็เลยจะมาดูคุณหมอเสียหน่อยว่าเป็นอะไรหรือเปล่าอ๋อค่ะออดี้พยักหน้าหงึกงักแซงตีเนียนทำหน้าซื่อๆเข้าไว้อ๋อค่ะก็ออกไปสิยะขวางทางทำไมดีดี้เท้าสะเอวกลายกับกำลังหงุดหงิดเต็มทน อ๋อพี่ดีดี้จะมาเข้าห้องน้ำมาตามหมอ ออดี้ตะโกนลั่นเพื่อส่งสัญญาณให้คนในห้องน้ำรู้วายอยู่ใกล้กันแค่เนี่ยแกจะตะโกนทำไมยะพี่ดีดี้เอามืออุดหูแทบไม่ทันจากนั้นก็ผลักร่างของออดี้ออกจากประตูวายพี่เลี้ยงนางงามเซถลาหลบไปอีกด้านเป็นจังหวะเดียวกันกับที่ประตูห้องน้ำเปิดออก ผมท้องเสียครับพี่ดีดี้พี่จะเข้าต่อก็ได้นะครับแต่กลิ่นแรงหน่อยเพราะผมเพิ่งวางระเบิดไว้หมอก้องกล่าวด้วยเสียงราบเรียบแล้วเดินจากไปดีดี้ทำจมูกย่นแม้จะรักจะชื่นชอบแค่ไหนแต่ก็ไม่อาจทนกลิ่นอันไม่พึงประสงค์ของเขาได้ดีดี้จึงตัดสินใจวิ่งตามหมอไป ไว้คุณหมอรอดีดี้ด้วยค่ะเมื่อไม่มีคนอื่นแล้วพี่เลี้ยงนางงามจึงชะโงกเข้าไปดูในห้องน้ำเคที่เคที่อยู่นี่คะแม่เคที่ส่งเสียงออกมาขณะที่กำลังจัดเสื้อผ้าให้เข้าที่ออดี้ถอนหายใจอย่างโล่งอกดีที่หมอฉลาดช่วยพวกหล่อนเอาไว้ได้ทันตกลงกับหมอสำเร็จไหม พี่เลี้ยงนางงามกระซิบถามร้องลั่นขนาดนั้นไม่สำเร็จได้ไงคะแม่อีกเคที่ยิ้มพรายให้กับความสำเร็จของตนเมื่อตรวจประเมินร่างกายสาวงามทั้งหมดเรียบร้อยหมอก้องก็มานั่งชมสาวงามบนเวทีร่วมกับคณะกรรมการคนอื่นๆเขาจิบกาแฟกินขนมอย่างสบายใจงานนี้ได้จิ้มสาวสวยแถมยังได้เงินกลับบ้านเป็นค่าน้ำมันอีก หากมีงานแบบนี้บ่อยๆก็คงดีไม่น้อยดวงตามองหนุ่มพราวระยับขณะที่มองบรรดาสาวสวยเดินอวดขาเรียวขาวผ่านไปคนแล้วคนเล่าทันใดนั้นทีมงานคนหนึ่งก็เข้าไปกระซิบกระซาบกับพิธีกรด้วยท่าทีเคร่งเครียดจากนั้นพิธีกรก็ประกาศผ่านไมโครโฟนว่าต้องขออภัยท่านผู้มีเกียรติและคณะกรรมการทุกท่านในที่นี้เราจะขอยุติการประกวดไว้ชั่วครู่ เนื่องจากทีมงานได้รายงานเข้ามาว่าให้ตัดสิทธิสาวงามหนึ่งท่านที่ทำผิดกฎเสียงนั้นทำเอาหัวใจของหมอก้องกระตุกวูบเป็นจังหวะเดียวกันกับสายตาของเคที่มองมาที่เขาหมอหนุ่มจึงส่ายศีรษะเพื่อเป็นสัญญาณบอกว่าเขาไม่ได้หักหลังเธอและเขาให้เธอผ่านตามสัญญาจริงๆขอเชิญคุณเคที่ลงจากเวทีครับเสียงพิธีกรประกาศลั่นเกิดเสียงฮือฮาขึ้นทั่วสารทิศเดี๋ยวครับทำไมคุณเคที่ถึงถูกตัดสิทธิ์ครับหมอก้องรีบถามถึงเหตุผลพยายามช่วยเหลือเธออย่างเต็มที่ตามที่ได้สัญญากัน เวทีนี้เป็นเวทีประกวดนางงามแต่คุณเคที่เป็นผู้ชายครับ พิธีกรบนเวทีตอบอะไรนะคำอุทานแผ่วเบาหลุดออกมาจากปากหมอก้องด้วยความตกตะลึงคือดีดี้เพิ่งจะได้รับรายงานจากสายสืบของเราค่ะเคที่ชื่อเดิมคือคมสันไม่ใช่ศรีสุดาหรือครับหมอก้องถามเสียงหลงออกเคที่เพิ่งเปลี่ยนก่อนเสนอชื่อเข้าประกวดค่ะ เคที่ตอบเต็มเสียงขณะที่เดินลงมาจากเวทีเมื่อความลับถูกเปิดเผยแล้วเธอก็ไม่มีอะไรต้องปิดบังอีกต่อไปแต่เมื่อกี้ผมยังแทงเข้ารูได้เลยนะครับหมอก้องถามเสียงแหบแห้งพอๆกับใบหน้าที่ซีดขึ้นเรื่อยๆบทสวัสดอันเร่าร้อนเมื่อครู่แล้วจะบอกว่าไม่เป็นความจริงได้อย่างไร อ๋อรูที่หมอแทงอะค่ะเป็นรูตูดค่ะไม่ใช่รูหอยพูดจบเคที่ก็ขยิบตาให้หมอหนุ่มแล้วย้ำกับเขาว่า หนูบอกแล้วไงคะว่าศัลยกรรมจนเกือบจะทั้งตัว ยกเว้นส่วนนั้นที่ยังไม่เฉือนออกไว้ให้หนูเฉือนออกเมื่อไหร่เรามากินกันต่อนะคะหล่อนโปรยยิ้มให้เขาเป็นครั้งสุดท้ายก่อนที่จะเดินเชิดออกไปอย่างสวยๆกับพี่เลี้ยง ไม่ยะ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 หมอก้องหน้าซีดเผือดก่อนจะเป็นลมล้มลงไปไว้ตายตายหน่วยพยาบาลมาดูหมอหน่อยเร็วดีดี้ร้องเสียงหลงเคที่ทิ้งความโกลาหลวุ่นวายไว้เบื้องหลังแม้จะชวดเงินรางวัลเพื่อเอาไปแปลงเพศแต่ก็ไม่เป็นไรได้กินหมอระดับพรีเมียมก็ถือว่าคุ้มแล้ว จบบริบูรณ์ ตามมาอ่านผลงานทุกเรื่องได้ที่มารีดมารีด มารีดตามลิงก์ที่ให้ไว้ด้านล่าง